ต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำการเล่นเกม รออีกเช่นเคยนะ ส่วนใครที่สนใจเกมนี้เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลย จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการถอนเงินในตัวเกมนี้เลยนะ ว่าจะสามารถถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะ ส่วนใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลย จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่สำหรับใครที่สนใจตัวเกมนี้นะ เพื่อนๆสามารถกดคลิกเข้ามาตรงนี้เลยสำหรับใครที่จะถอนเงินเฮ้ยไม่ใช่ อยู่ตรงนี้นะสำหรับวิธีการถอนเงินนี่สำหรับ การหาเหรียญเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์คลิปวิดีโอที่ผมได้ทำการสอนเพื่อนๆหาเหรียญไปนะสำหรับใครที่อยากจะหาเหรียญก็จะมีลิงก์สำหรับการหาเหรียญไว้ให้เพื่อนๆอยู่ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งไว้ให้เพื่อนใต้ล่างคลิป ส่วนใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมแอป TrueMoney Wallet เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลย จะมีลิงก์กิจกรรมของ TrueMoney Wallet ได้อยู่นะ ก็จะทำการทิ้งลิงก์เกม ทิ้งลิงก์กิจกรรม TrueMoney Wallet แล้วก็ทำการทิ้งลิงก์ วิธีการหาเหรียญในตัวเกมนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนนะ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการถอนเงินเลย ก็กดเข้ามาตรงนี้หนึ่งทีสำหรับการถอนเงิน พอเรากดคลิกเข้ามาแล้ว ก็จะเจอรูปร่างหน้าตาแบบนี้สำหรับการถอนเงินของผมนะ เดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินทั้งหมด 1.81 USD ก็คือประมาณ 40-50 บาทประมาณนี้ไม่น่าถึง 60 บาทนะเพื่อนประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมก็จะทำการถอนเงินเลยดีกว่าสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำ 0.69 USD นะ กดคลิกเข้ามาเลย แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งที พอเรากดคลิกเข้ามาแล้ว ข้างบนจะเป็นการใส่เบอร์ TrueMoney Wallet ของเรา แล้วก็ข้างล่างจะเป็นการใส่จำนวนเงิน แล้วก็ถ้ามีตัวปัญหาใดๆเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนถอนเงินเสร็จเลยดีกว่านะ เพราะว่าน่าจะเป็นเหมือนเดิม จะเป็นการถ่ายหน้า ถ่ายอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็ทำการใส่ตัวเบอร์ก่อนแป๊บนึงนะเพื่อนๆต้อนรับเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรม TrueMoney Wallet ซึ่งเราจะสามารถเล่นได้ทุกคนเลย แค่เรามีเพื่อนเยอะๆ เราสามารถเชิญเพื่อนเพื่อรับตัวเหรียญได้เลยสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมซึ่งสามารถได้รับสูงสุดถึง 100 บาท ขั้นต่ำ 0 บาทก็จะมีโอกาสได้รับทั้งหมดเลย แล้วก็สำหรับจำนวนเงินที่เราจะถอนได้ในตัวกิจกรรมนี้ ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 20 บาทนะ นี่ ส่วนใครสนใจกิจกรรมนี้ก็ใต้ล่างคลิปไปเลย จะมีลิงก์กิจกรรมสำหรับใครที่สนใจอยู่นะ ก็ทำการใส่ตัวเบอร์อะไรเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการหักที่เราจะถอนเงินไปก็คือ 2.5% สำหรับการถอนเงินของเรานะ กดคลิกเข้ามาเลยหนึ่งที แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งที ตัวนี้ก็จะเป็นการใส่พวกลายนิ้วมือ แล้วก็จะเป็นพวกการถ่ายหน้า เดี๋ยวต้องขออภัยเพื่อนด้วย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนถอนเงินเสร็จเลยดีกว่า นี้ก็ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ถึง 1 นาทีนะ เราก็ถ่ายหน้าของเราประมาณนี้ แค่แป๊บเดียวทุกคนก็ถอนเงินได้แล้วนะสำหรับตัวนี้ ย้ำก่อนเพื่อนเกมนี้ไม่ใช่เกมลงทุนแต่อย่างใดแล้วก็เกมนี้ไม่ต้องเชิญเพื่อนเราก็สามารถถอนเงินได้เฮ้ยไม่ใช่ เกมนี้เราไม่ต้องเชิญเพื่อนเราก็ถอนเงินได้เลยนะ ก็จะเป็นการถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 20 บาทสำหรับเกมนี้ ถอนไปประมาณ 1.80 ก็หักประมาณ 2.5% ประมาณหัก 4-5 บาทประมาณนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะมากนะ ส่วนใครสนใจเกมนี้เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลย จะมีลิงก์ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดอยู่สำหรับใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ได้เลยนะ ส่วนใครที่อยากจะเล่นกิจกรรม TrueMoney Wallet แล้วก็กิจกรรมเฮ้ยไม่ใช่ แล้วก็อยากเล่นเกมนี้ก็ใต้ล่างคลิปจะมีลิงก์อยู่ ส่วนอันที่ 3 จะเป็นใครที่อยากจะหาเหรียญก็จะมีลิงก์เกมนะเฮ้ยไม่ใช่ลิงก์คลิปวิดีโอสอนหาเหรียญให้เพื่อนดูอยู่ด้วยนะสำหรับใครที่อยากหาเหรียญก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลย จะมีลิงก์หาเหรียญอยู่ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะ ก็สวัสดีครับ